ฝากขาย ID ระบบ Android นะฮะ ทั้งหมดมีอยู่ที่ 4 EX นั่นเองนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเราเข้าไปให้ดูเหรียญก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันถึง EX นะครับ ซึ่ง ID เนี้ยมาประมาณตอนต้นปีดังนั้นมีเหรียญ Red Lock นะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นมีหมดเห็นป่ะ มีโซโล มีอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวขอเลือกช้าๆนะเผื่อกลัวมองไม่เห็นนะครับ แต่อาจจะมาหายๆหน่อยนะครับ เห็นป่ะ คาตาคุริก็มีไม่ครบอะไรเงี้ย เหมือนแบบช่วงกลางเขาหายไปอะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนเหรียญฟี่ไอเนี่ยอะไรนะ อีเวนต์อะ มีอันเดียวนะครับ อีกอันอีกแบบไม่มีนะ ก็เอาง่ายๆครับว่ามี Red Lock กับอันเนี้ย แค่2เหรียญนะครับ แค่2แบบเท่านั้นนะ โอเคนะ เคลียร์นะ ส่วนโซโลไม่น่ามีด้วย โซโลไม่มีครับ ดังนั้นทำเหรียญเซคิไม่ได้นะ โอเค อันนี้เคลียร์ในจุดนี้ก่อน อันดับต่อมาก็ Overboost 2ผมจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามันต่ำจัดจนไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยทั้งหมดมี 4 EX เป็นดังนี้นะครับ ตัวแรกคือยามาโตะไม่มีการันตี ตัวนี้ 1,800 ตัวนี้ 1,800 1,800 1,900 แหละ อันนี้ 1,000 นะครับ ก็โดยเบื้องต้นเนี่ย ต้องเอาให้ยังไงดีวะ สรุปแบบนี้ดีไหม ID นี้มันเหมาะ อย่างตอนนี้ก็มีโรเจอร์มาใหม่ อย่างตอนนี้ก็มีสำหรับใครที่อยากได้หรอ ก็คือโรเจอร์มาคานิกะได้ไหมคำตอบคือได้ แผ่นนี้กลับมาเล่นได้ไหมคือใช่ แต่ถามว่ามันจะไต่ rank ได้ดีเท่าไหมก็คือไม่อีกอยู่ดีนะฮะ ดังนั้นยังไงถ้าเอาแบบดีๆเลยก็น่าจะเป็นแค่แม่ใหญ่ เท่านั้นนะครับ แค่แม่ใหญ่เท่านั้นเองเนาะ ส่วน sup อื่นๆสำหรับผมถ้าผมเป็นเจ้าของ ID ผมก็น่าจะเล่นเป็นแม่ใหญ่นี่แหละ sup ประมาณนี้140นะครับ ส่วน สีน้ำเงินก็140สีเขียว140เฉลี่ยประมาณนี้140ทุกสี ข้อดีของ ID นี้คือมีเซตโต้ครับ ซึ่งตอนนี้แม่งก็ยังไม่ rerun มาให้สุ่มเลย นั่นเองนะครับ คือไม่มาเลย <laughs> โอเคนะก็เป็นประมาณนี้ละกันฮะ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ละกันนะครับผม หากใครที่กำลังสนใจ ID นะครับ ซึ่งผมจะเอาไว้ในช่อง YouTube อยู่ใน playlist นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีคำว่าฝากขาย ID และสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละ ID ก็จะมีเป็นตามนี้ ส่วนถ้า ID ไหนขายออกแล้วเนี่ย ผมจะเขียนคำว่าปิด ดังนี้นะครับ ส่วนถ้ามีอีกกรณีหนึ่งเช่น สมมุติอย่าง ID บางอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ราคา 8,000 อย่างเงี้ย ถ้าหากใครอยากจะต่อราคาหรืออะไรเงี้ยสามารถทักทายมาได้เลยทางเพจ ย้ำว่าทางเพจเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเริ่มมีการปลอมตัวผมแล้ว อย่างบางคนอาจจะไปคุยแล้วขอเอ้ย addjoe ดู ID ให้หน่อยสิ แล้วก็ขอ ID แต่จากนั้น ID หายเลยนะครับ ดังนั้นเป็นไปได้ทักคุยในเพจเท่านั้นเนาะ ส่วนราคาที่เห็นนะตอนนี้ 3,000 5,000 600 อะไรว่าไปครับ ซึ่งทุกราคาสามารถพูดคุยกันได้ เพราะที่เหลืออยู่ที่เจ้าของ ID ว่าจะลดราคาให้หรือไม่ลด หรือว่าจะมาแลก หรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันเป็นในกรณีไปและกันนะครับ ส่วน ID เป็นตามนี้ย้ำอีกที ถ้าออกแล้วผมจะเขียนคำว่าปิดเป็นตามนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ดูในช่อง YouTube Playlist ตามนี้ได้เลย